D J Mossy.
Póselo en la cara, guay. Mami, está buena, mira tú está buena, tú pareces blanca, pareces morena. Si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo. ¿Y qué lo que?
ต้องกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับสำหรับ ช่อง สอง ทีบุรีรัมย์นะครับวันนี้ซัน สอง ทีก็พามาดูรวมรถนะครับซึ่งเป็นรถ สอง ทีนะครับหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ สอง ทีเป็น เอ็ม แม็กซ์ นะครับหรือว่าจะเป็นเวฟหนึ่งสองห้านะครับทำตามคำขอครับวันนี้พี่น้องพูดมาหลายคนบอกว่าอยากจะ มาดูรถประเภทแปลกๆวันนี้ก็เป็นงานของเสี่ยแซมนะครับ ซึ่ง จัด เป็นงานการกุศลครับที่ช่วยเหลือผู้ ประสบภัย จากไฟไหม้นะครับไฟไหม้บ้านก็มีทั้งสองล้อสี่ล้อนะครับวันนี้ก็มารวมกันเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีรถอะไรเจ๋งๆบ้างต้องขอบอกว่าคันนี้มันก็สุดๆเช่นเดียวกันครับอันนี้เป็นยามาฮ่าครับซึ่งเก็บงานได้สะอาดมากครับเจ้าของรถอยู่ไหนวะเนี่ย โหทำเป็นรถแฝดเลยครับ ก็คันนี้ผมคิดว่ามัน สุดๆอ่ะเออในเรื่องความสะอาดนะ โอ้โห ทุกเม็ดครับ ผมผมผมได้ใจ สีชมพูคันนี้มาก คือคล้ายๆเขาทำเป็นรถแฝดครับ อืมชุดสีแบบ บอกเลยว่าอันนี้เป็น ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับโอ้ยสติกเกอร์แล้วก็ เคลือบทับอีกทีหนึ่งนะครับ ใช่ครับ นี่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในงานนะครับว่าจะมี อะไรบ้างครับโอ้แถวๆนี้รู้สึกว่าจะเป็นกระบะซิ่งกันหมดเลย กระบะซิ่งกระบะซิ่ง
ขอบคุณเจ้าภาพโรงทาน ทุกๆกับ คณะทุกๆครอบครัวนะครับที่
วัตถุประสงค์ของโครงการแล้วก็ที่มา เอ่อสมทบทุนนำเงินทั้งหมดมาให้ผู้ประสบภัยนะคะ
เราร่วม ผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับ ในความสงสาร
ให้มากกว่าสองร้อยไหมครับ ขายหน้าบ้านครับผม ขายหน้าบ้านประมาณเท่าไหร่ ครับมีใครให้มากกว่าสองร้อยไหม สองร้อยมีใครให้มากกว่าสองร้อยไหมครับ ใครอยากเปลี่ยนน็อตล้อใหม่นะครับนี่ครับถูกๆครับถูกๆเอามาประมูลกันตรงนี้นะครับ สองร้อยนับสามครับพี่น็อตมาเจ้าเก่า ได้ทุกอย่างเลยนั่งหน้าเนี่ย พี่แซม ใช่อ่าโอเคครับสองร้อยนะครับเนาะเดี๋ยว อยู่ใกล้ๆผม โอ้โหหนักมากเลยไม่มีใครช่วยตรงนี้ ห้าร้อยห้าสิบจากไหนครับไหนครับห้าร้อยห้าสิบ อ่าห้าร้อยห้าสิบครับผมมีใครให้มากกว่าห้าร้อยห้าสิบครับเท่าไหร่นะ หกร้อยอ่าใช่หกร้อยครับหกร้อยมีใครมากกว่าหก หกร้อยมีไหมครับมีไหมทางนั้นว่าไง ทางนั้นว่าไงครับ ไม่สนใจเลยบอ ห้าร้อยนับหนึ่งหกร้อย หกร้อยนับหนึ่ง มีไหมครับมีไหม หกร้อยนับสอง หกเจ็ดเจ็ดร้อยครับมาแล้วเจ็ดร้อยที่มาประมูลกันแบบถูกๆไปเลย เจ็ดร้อยนับ มีไหมครับข้างหลังข้างหลังได้ยินไหมครับ อิ่มยังครับข้างหลังน่ะอิ่มมานั่งข้างหน้าหน่อย <laughs> เจ็ดร้อยนับสอง มีใครให้มากกว่าเจ็ดร้อยไหมครับ เจ็ดร้อยนับสามโอเคครับมาครับพี่ครับ ผมมาไกลมากเลย อ๋อทางอยู่ข้างหน้าครับอ้าวโอเคครับมาครับ ถ่ายรูป ใส่ดีไหมอ๋อถ่ายรูป ต่อไปเอาอะไรดี พี่ต่อ ขอพี่ต่อ
หลังจากออกมาจากงานบุญแล้วครับ ตอนนี้ก็สายสองทีนะครับ เขาบอกว่าจะพาไปที่ห้วยแสนง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ทำการพักรถประมาณ กี่กี่คันวะ กี่คันวะประมาณยี่สิบคันครับ ตอนนี้ก็จอดขึ้นรถหนึ่งคันครับ เขาถามว่า ถ้าใครไม่ทนก็แพ้ไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาโชว์ความเหนียวความเก๋านะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกเที่ยวหนึ่งก็ที่ห้วยแสนงครับตอนนี้ระยะทางเหลืออีกประมาณสี่สิบ สี่สิบสามโลนะครับ
ความดันนี้
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับห้วยแสนง สวิตโดยอู่ช่างนนท์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ทำอะไรครับช่างนนท์
รถครับ
ทำรถรู้แล้วครับว่าทำรถมึงไม่ได้ทำเครื่องบินหรอก ทำอะไรเนี่ยตั้งวาล์วเหรอ
กำลังวางแผนครับ
มัน มันไม่แรงหรือเปล่าครับช่างบอย
เก็บคันชมพูครับวางแผนเก็บคันชมพูครับ
อ๋อวางแผนจะเหยียบคันชมพู
เคไอปลาฉลามไม่ได้ ปลาฉลามเลง
โอ้ อย่างนั้นนะครับ
แฟตหูเลย
มันจะไม่เซตไงครับเนื่องจากคาร์ดหมดครับ มันก็เลยเซตแต่เสียงเลยครับ
ระวัง เค อาร์ คันเขียวด้วยนะครับ เค อาร์ คันเขียว
นะ
คันชมพูอยู่นะ
คันคันเขียว
วิ่งด้วยกันเลยเด็กกัน
คันคันเขียวนี่มันคู่ประกันครับคู่ประกันออกมาตัวเดียวกันเลย ก็อันนี้จากอู่ช่างนนท์จังหวัดบุรีรัมย์อู่อยู่ตรงไหนช่างนนท์
อยู่ตรง บอกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ถูกเหมือนกันลืมละ
คือจะไปซ่อมรถอู่มันต้องขับหาทั้งบุรีรัมย์เลยนะครับ
เอาแล้วไป
ทำอะไรบ้างเนี่ย ทั้งอู่เลย แต่งอะไรซิ่ง
อะไรที่มันดูไม่ดี
ดูไม่ดีนะครับมันไม่ดีต่อสังคมนะครับอย่าไปทำตามนะครับห้ามลอกเลียนแบบ โอ้อันนี้ท่ออะไรวะเนี่ย ใช้เฉพาะสนามเท่านั้นนะครับใช้เฉพาะสนามเท่านั้น จะให้ดูนะครับ โอ้โห
ไอ้เฉพาะรถครับไม่ใช่รถ
ไข่ ไข่เท ถ้าไม่ใช่ลาวจริงใส่ไม่ได้ครับโลม่วงเลย
ไม่เราจริงเลย
โอ้โห
โอ้ชมพู อันนั้นรถขมิ้นมั่วชมพู รถชมพูลอยชมพู
อันนี้อันนี้ตั้งเสร็จแล้วครับตั้งวาล์วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่ดูโลโก้ด้วยดูโลโก้ด้วย
โอ้โหอู่ช่างบอยน้องแปบครับโอเคครับตอนนี้ก็ทางทีมงานก็เตรียมตัวนะครับเดินทางต่อโอเคครับเจอกัน ตับตอนนี้นะครับรถผมก็ได้ลูกสูบแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห ถือว่า สุดๆสำหรับการทำบุญครั้งนี้ เกิดยอมรับว่ารถแต่ละคันครับเหนียวทนนะครับแต่ว่ารถผมก็อาจจะมีข้อผิดพลาด ตรงที่สองทีอาจจะไหลไม่ทันนะครับเพราะว่าอัด อัดเมื่อกี้ก็ คือเครื่องเขาทำงานหนักผิดปะผิดกว่าปกตินะครับปกติรถผมเนี่ย มันจะสมบูรณ์อย่างคาร์ดนี้ก็จะไม่หมดอันนี้ผมมาแบบ คาร์ดหมดอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับเครื่องอ่ะมันทำงานหนักมากขึ้นครับคือไปแต่เสียงอ่ะ เหมือนคาร์ดมันดึงไว้อ่ะนะ แล้วความร้อนก็ขึ้นด้วย ทีนี้ก็เรียบร้อยเลยลูกสูบตามมาครับอีกปัญหาหนึ่ง ก็เดี๋ยวคอยมาแกะดูครับว่าลูกสูบ จะแตกหรือ จะร้าวตรงไหนนะครับเดี๋ยวรอดู นะครับแต่ลูกสูบที่ใส่นี่ก็รู้สึกค่อนข้างจะเหนียวพอสมควรอยู่ว่าผมขับทางไกลมาก็หลายปีนะครับ ก็เจ้าของร้านก็ยอมรับ ว่าลูกสูบรุ่นนี้ดีจริงๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแตกหรือบิ่นหรืออะไรนะครับ ผมว่าไม่น่าแตก แต่ยังไม่รู้เดี๋ยวรอกลับไป นะครับ กลับไปบุรีรัมย์เดี๋ยวค่อยมาแกะดูกัน สิบห้านาทีครับรอทีม service มาตอนนี้ก็ยังมาไม่ถึงครับ ก็เดี๋ยวรอไปก่อนคงจะรอไปก่อนสักพักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แยกสุรินทร์แล้วนะครับสี่แยกสุรินทร์ก็โอ้โห ยอมรับว่าอัดมาพอสมควร นะครับรอรถ service เราที่จะเอาขึ้นนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับพฤติกรรมไม่น่าลอกเลียนแบบนะครับ ก็ในการบิดทุกครั้งนะครับก็สมควรที่จะมีความปลอดภัยนะครับในเรื่องของรถ service นะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้รอรถก่อนครับรอรถทีมก็น่าจะไปถึงห้วยแสนงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ปวดกลับตลับเมตรเรียบร้อยครับอยู่บนรถ เค อาร์ ผู้ขับไกลนะครับ ตอนนี้ก็รถ service มารับเป็นที่เรียบร้อย คงจะ เจ็บหนักงานนี้นะครับก็ได้แกะทั้งคันเลย ผมจะได้แกะมาดูให้หมดเลยว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับในการขับไกลครั้งนี้เดี๋ยวเราไปดูทีมที่จอดรอผมอยู่ด้านหน้านะครับว่า เขาจะพูดยังไงนะครับ นี่ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขื่อนเขื่อนเขื่อนอะไรวะ เขื่อนอะไรวะช่างบอยห้วยแสนงครับ
ครับจียองครับรถอ่อนมากเลยครับ
ห้วยแสนง ไม่ไม่อ่อนครับมันหลายงานครับมันหลายงาน แท่นคลัตช์หมดครับ ตอนนี้ก็ จัดกินกันไปที่เรียบร้อยครับ บรรยากาศดีมากครับห้วยแสนง ก็ยังไงถ้า ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเผื่อโอกาสหน้าจะมีคลิปดีๆนะครับมาทำให้อีกนะครับผม
ล้อรอมันนี้คือ
ขอติดตามด้วยครับซันสองทีบุรีรัมย์นะครับผม บ๊ายบาย บิดครั้งนี้ช่างนนท์คิดว่าเป็นยังไงครับ
เหนื่อยมากครับ
บิดจนหูหลับตับไหมทำไงถึงน้ำมันหมดครับ
เป็นกีจนไข่สั่นหมดอะ อยากอธิบายเลย
หลังจาก ขับมาไกลนะครับจากจังหวัดสุรินทร์ ก็หลังจาก ทำบุญเสร็จเราก็ไปพรีเวดดิ้งกันนะครับ ก็งานนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันสรุปแล้วว่า เสีย <laughs> เสียพังไปสองคันนะครับยังไม่รู้สาเหตุว่าอะไรก็น่าจะเกิดที่ลูกสูบอีกคันหนึ่งก็อาการเดียวกันครับ ก็อันนี้เดี๋ยวไปปรับปรุงใหม่ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเรามาดันกันใหม่อัพลากแบบยาวๆนะครับสายเหนียวสายแว้นสายแรง ต้องบุรีรัมย์สองทีครับ เอ่อยังไงก็กดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องซันยองสองทีบุรีรัมย์นะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย